สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ภาษาชาแนลจะพาทุกท่านมาทำหมกหน่อไม้ทานกันนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าขั้นตอนการทำทำยังไงบ้างตามไปดูเลยครับ พอได้หน่อไม้มาเรานำมาเผาไฟก่อนนะครับ เพื่อจะให้แกะเปลือกออกง่ายนะครับ ให้เหลืองๆสวยๆเลยนะครับ
บ่มีได้ขายเครื่องโครงเนาะ แต่เขาเจ้าเฮ็ดขายเป็นไม้เป็นไม้ มาขายเป็นโครงเป็นไม้
หลังจากนั้นเรามาขูดนะครับ ให้เป็นเส้นฝอยๆนะครับ ขูดให้หมดเลยนะครับ ให้เป็นเส้นฝอยๆเล็กๆสวยๆนะครับ โดยใช้ส้อมหรือว่าที่ขูดก็ได้นะครับเสร็จแล้วเรานำมาต้มสักสองน้ำนะครับ เพื่อให้หน่อไม้หายขม นั่นก็คือทำให้จืดนั่นเองนะครับ ระหว่างที่เราต้มหน่อไม้นะครับ เราก็นำใบย่านางมาตำหรือว่านำมาปั่นนะครับ หลังจากนั้นก็จะคั้นเอาเฉพาะน้ำเพื่อจะได้น้ำใบย่านางแบบนี้แหละครับสำหรับวันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือใบกระสังนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับหมกหน่อไม้สไตล์บ้านๆของเรานะครับ หลังจากหน่อไม้สุกเราก็นำมาปรุงใส่กับน้ำใบยะนางที่เราเตรียมไว้ ปรุงรสด้วยน้ำปลา เกลือผงชูรส และน้ำปลาร้านะครับ ตามด้วยใบกระสังที่เราเตรียมไว้นั่นเองโดยเด็ดเป็นใบๆนะครับ อ๋อที่ขาดไม่ได้ก็คือใบแมงลักด้วยนะครับ เติมพริกอีกนิดหน่อยหรือว่าจะใส่พริกลูกโดดเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ ปรุงให้เข้ากัน ให้เข้าเครื่องเลยนะครับ หลังจากนั้นชิมดูว่าได้รสชาติที่เราต้องการหรือไม่ ถ้าได้ก็โอเค เริ่มเลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาห่อใส่ใบตองนะครับ แล้วก็กลัดด้วยไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ ห่อให้สวยเลยนะครับ โดยไม่ต้องใหญ่มาก ให้พอดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปประกอบหรือว่าไปนึ่งเนี่ย จะได้สุกง่ายแล้วก็ทั่วถึงนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ตั้งเตานะครับ เราจะมานึ่งคล้ายๆกับนึ่งข้าวเหนียว โดยใช้หวดนึ่งข้าวเหนียวนั่นเองนะครับ นึ่งหมกหน่อไม้ของเรา โดยใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับหมกหน่อไม้ของเรา อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้ว พร้อมทานนะครับ ขอบอกว่าทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ อื้อหือ สุดยอดมากๆนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับภาษา Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ